ถือถ่ายไหม เยอะมากนะครับ เป็นร้อยนะครับเป็นร้อยนะ คนเยอะมากเลย คนเป็นร้อยนะครับ เป็นร้อยนะครับ เสื้อวันนี้แจก400ตัวหมดเลยครับหมดเลยครับ นะครับมีกลับไปก่อนแล้วบ้าง เฮ้ยโอ นะครับเห็นไหมเห็นอะไรไหมตัวแท้งฝั่งทนใจถึงพึ่งได้ คนเยอะมากครับคนเยอะมากนะ แง่รถติดอดเลย เนี่ยเดี๋ยวไปดู ถ่ายรูปรวมกัน มึบ เอาได้ครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ไม่เต็มครับ ขึ้นบนได้ไหม ขึ้นบนได้ ไม่เต็มครับไม่เต็ม ไม่เต็มครับ เราขอตรงกลางได้ครับขอตรงกลางขอตรงกลาง
คือเยอะจริงนะครับคือเยอะจริงอันนี้ยังเข้ามามันไม่หมดเลยนะเยอะจริง เยอะจนล้นน่ะ ฝั่งธนภาษีเจริญนะครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะมีกันเดินถามนะเดี๋ยวเราจะเดินถามนะเดินถาม FC โป้นะครับ เราเดินถามกัน ว่า ไรฟอน FC ผู้พัน